สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกท่านนะครับ มาทำบุญแก้ปีชง ที่วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ที่เส้นกาญจนาบางบัวทอง
หรือเรียกว่าวัด
วัดเล่งเน่ยยี่สอง วันนี้เราก็จะมาทำการแก้ปีชงกัน เนื่องจากเราทั้งคู่เกิดปีมะแม ปีนี้เป็นปีนักษัตริย์คือปีฉลู ก็คือปีวัวครับ อ่า ปีมะแมก็คือเป็นปีที่ชงเต็มๆร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนอกจากปีมะแมก็ยังมีปีอื่นที่เป็นเขาเรียกว่าปีชงร่วม ก็จะมีปีปีฉลู ฉลูชงฉลูเอง อ่ะ งงไหมปีมะโรง แล้วก็ปีจอ อ่าสามปีนี้คือปีชงร่วม ก็คือจะไม่หนักเท่ากับปีมะแม
หมอชนะครับพี่ อืม หมอ หมอชนะครับ ไม่ใช่ไทยครับ หมอครับ ไอ้อย่างนี้แหละครับ ใช่แล้วจ้ะ
สแกนที่ไหนอะ
อ่าน้องด้วยนะครับ
นี่ไงข้างใน
แบบนี้ครับ ต้องทำทุกคนครับ มันเป็นระเบียบของวัดนะครับ จบที่ข้อมูล
เพราะมันนี่
ปึ๊บ อ่ะ
อเล็กอ่าไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปผมนะครับ
เนื่องจากวันนี้นะครับ ทางวัดเขามีกฎว่าไม่ให้เราอ่ะอัดคลิปวิดีโอภายในวัด ได้แค่ถ่ายรูป เราก็ต้องเดินออกมาอยู่นอกวัด <laughs> แล้วก็ค่อยอัดคลิปเอา ก็เดี๋ยวจะรีวิวการทำบุญแก้ปีชงที่วัดเล่งเน่ยยี่สองมีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวไปดูตามภาพได้เลย เราจะมาแก้ปีชงกันครับ วิธีทำพิธีฝากดวงปีชง เขียนชื่อสกุล อายุ วันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟาก ลงในใบเทียบฝากดวงสีแดง
อันไหนอันนี้เหรอ
ใบนี้ปะ
กราบ กราบเทพเจ้า
ใช่ปะเนี่ย
นี่แหละ ยาว ใช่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  นี่
อ๋อ โอเค
ภาษาจีนนะเขาให้เขียนภาษาจีน
ไม่มีชื่อจีน
เขียนเป็นภาษาจีนเลย
เกิดกี่โมงวะ เวลาตกฟากคือเวลาเกิดปะ แล้วทำไมต้องเรียกว่าตกฟากอ่ะ หากไม่ทราบเขียนคำว่าดี นำชุดฝากดวงแก้ปีชงพร้อมกับหยิบธูปสามดอก ไปจุด ไหว้กับองค์เทพเจ้า ไถ่สวยเอี้ยะ ที่วิหารท้าวจตุโลกบาลชั้นสอง อธิษฐานขอบารมีพระองค์เทพไถ่สวยเอี้ยะเพื่อให้ท่านช่วยคุ้มครองดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัยตลอดทั้งปีนำชุดฝากดวงแก้ปีชง ปัดออกจากตัวเองสิบสองครั้ง ต้องอย่างนี้
เองไม่สอนเขาแล้วกัน
กรณีทำแทนคนอื่นไม่ต้องปัดตัวให้อธิษฐานแทน ปัดตัวเสร็จนำชุดฝากดวงวางไว้หน้าเทพไถ่สวยเอี้ยะเพื่อเป็นการฝากดวงชะตา ก็ตอนนี้ก็ใกล้ตรุษจีนแล้วนะ ก็ขอให้ทุกคนซินเจียยู่อี่ซินเนี้ยฮวดไช้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะตัดทันไหมตรุษจีนอะ
ทันดิ
คลิปเนี้ย ทันเหรอ
ฮะไม่อันนี้ก็คือก่อนตรุษจีนไง
ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ
ใช่ใช่ก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ เงินทองเหลือๆก็
แบ่งมาบ้างนะครับ
เออเลขที่บัญชีเดี๋ยวขึ้นไว้ให้
อย่าลืมสับด้วยนะครับ
ฮะ
สับขาหลอกอะครับ
สับคอ